สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ก็คงคุ้นกันแล้วนะคะงวดที่แล้วมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้สัญจรมาที่เดิมอีกแล้วที่อำเภออะไรนะคะสทเต้แนะนำอีกนิดนึงก่อนนะ
อำเภอพิมายค่ะ
อำเภอพิมายนะ ตรงนี้อำเภอพิมายหมู่บ้านอะไรคะ
หมู่บ้านลังกาใหญ่ค่ะ
หมู่บ้านลังกาใหญ่นะงวดที่แล้วเรามาถ่ายทำตอนมันสี่เดือนเนาะ
ค่ะ
เป็นไงตอนนี้ได้ข่าวหกเดือนนี่ขุดแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถูกใจแล้วสิตอนเนี้ยเออ
ค่ะ
<laughs> ถูกใจแล้วเนาะหัวใหญ่มากเลยเลยบอกว่าตัดตรงกลางออกไปแล้วตรงหัวมันใช่ไหมคะปลายมันเนาะ
ไอ้ไอ้ไอ้รถไถไถไถหัวขาด
หัวมันจอดกันน่ะหัวหัวมันจะจอด
แต่หัวมันขาดหัวมัน
เนาะค่ะ
กันเพราะว่าบางที
ยาวอยู่
หัวมันยาวค่ะรถไถ
หัวมันจอดกันนี่พอรถไถมา
เนาะ
เราไม่ได้ยกร่องนะ
ก็จะตัดเลยอ่ะหัวเขา
อืม
อืมโอ้หนักเลย
ยาว
อืม
หัวมันเขายาวเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่
หนักมาก แล้วนี่แป้งแป้งเป็นไงคะแป้งเยอะไหม
ที่ที่อันไหน
เยอะ
อันเนี้ย
ไม่ตัดก็ดูหัว
ค่ะ
เนี่ยครับ
มันเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
โอ้ดูหัวเนี่ย
โอ้หัวหัวจะยาว
ดูหัวเขานี่ที่ที่
หัว
อย่างนี้เลย
ไม่ตัด
ยาวอ่า
ค่ะ
ก็ตัดขาด
หัวยาวเนี่ย
ไถขาด
แล้วนะเนี่ย เนี่ย
อ๋อ
นะครับ
หัวยาวแล้วก็หัวดกด้วย
อืม
อันนี้ใช้ แคปซูลนาโนอีเขียวนาโนของเราเนี่ยไปทั้งหมดกี่เม็ดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว นะพอดูซิอ่ะเนาะใช้ไปประมาณ
กี่เม็ด
ยังยัง
<laughs> ลุงด้วย
ยังไม่ถึงนั่นดอกเพราะ
ไม่ถึงถึง
เออ
ว่ากองนึงก็ยังได้ขายได้
กล่องไหม
ค่ะ
อยู่ประมาณ
จ้ะคนขายทาง
แปดสิบเมตรจ้ะ
แปดสิบเม็ดเหรอโอ้โห
ผู้ขายค่ะคนขาย
ไม่ว่าไม่ถึง
ร้อยกว่าไร่เนี่ยนะ
ไม่ ไม่ถึงแปดสิบใช่ไหม
ค่ะ ค่ะประมาณ
ไม่ไม่ถึงกล่อง
ไม่ถึงกล่อง
ค่ะไม่ถึงแล้วค่ะ
ไม่ถึงกล่อง
ถึงกล่องเนาะ
จ้ะ
ร้อยกว่าไร่เนี่ยนะไม่ถึงกล่อง
ไอ้แปลงนี้แปลงนี้
ป้าก็คือสทลองประมาณกี่
อ๋อแปลงนี้ใช่ไหม
จ้ะ
ไร่นะคะทดทดสอบ
แปลงนี้กี่ไร่ครับ
ก็สอบแปลงนี้ก่อนเพราะไอ้ปลูกก่อนค่ะ
ประมาณ
อ่าแปลงนี้กี่ไร่ครับ
พูดก่อนประมาณ
แปลงนี้ยี่สิบสามไร่ค่ะ
ใช้ของเราอย่างเดียวเลย
ยี่สิบสามไร่
ค่ะ
โอ้ happy มากเลยครับไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ
โอ้ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โหนะครับประหยัดเงินมากเลยครับ
ใช่ประหยัดเงินไปเยอะเลยใช่แล้วตรงตรงนู้นที่ว่านั่นก็ประมาณกี่กี่ไร่นะคะสทเต้
แปลงแปลงก่อนไอ้แปลงหลังใช่ไหมสามสิบหกไร่ค่ะแปลงนี้
จ้ะ จ้ะ
แต่ไม่ได้ใช้ของเราใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะอันนี้
ใช้ค่ะใช้
อ๋อใช้
ใช้แล้วใช่ไหม
แต่ว่าอายุ
ของเราด้วย
ใช่
อายุยังไม่
จ้ะ
อ๋อ
อายุยังไม่ถึงอ๋ออันนี้เก็บนี่ก่อนนะครับเก็บนี่ก่อน
อันยังไม่ถึงยังไม่ถึงอันนี้เก็บตรงนี้ก่อน
อันนี้แค่ห้าเดือนอันนี้หก
นะครับ
อ่ะ
เดือนค่ะ
อันนี้ฉีดตอนกี่เดือนนะคะสทเต้
อยาก
เดือนเนาะ
เดือน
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 เดือนหนึ่งแล้วก็ฉีดแล้วนะ
หนึ่งที่ ที่พบจ้ะ
อ่า
อ๋อ ใช่ไหม
ที่รู้จักกันได้เดือน
อ๋อ
ใช
เดียว
เออ่
ตอนละมาน่ะเขาตายแล้วมันแรง
แล้ว
อ๋อแมลง
อ่าตอน
มันมันมันเฉาแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
เออมันตายแล้วมัน
แต่พอดีมาปะกระสวนก็เลยให้ใช่
มันกำมันกำลังแต่เออ
อันนี้นะ
เพราะ
แตก
อืม
นั่นเด็
ยอดจ้ะ
อ่าโอ
ตรงนี้แปลง้นี่เลย
เออ
มันกำลังจะจับยอดแดงๆ
แปลงนี้คือแย่แล้วอ่ะ
จ้า
นั่นน่ะ
อ๋อ
ตอนแรกถ้า
อย่างแดงเนี่ยมันมันเป็น
ใช้แล้วถ้าจุ่มจุ่ม
แดงหมดสวน
ตัวอันนี้ก็เริ่ม
จะดีนะ
เลยอ่ะ
ขึ้นเลย
ถ้าถ้าจุ่มถ้าจุ่มแต่แรกก็จะดี
ค่ะ
โอ้
เพราะรากมันจะแตก
ใช่
เพราะตอนนี้
แตกเร็วเนาะ
ครับรากแตกเร็วมาก
มาไม่ทัน มาไม่ทัน
ใช่
ครับ
แต่ตอน
ไม่รู้
ใช่
กูนี่
จ้า
จุ่มเลยมันจะแตกดีกว่านี้นะ
เอ่อแล้ว
ประมาณยี่สิบนะถ้าจุ่ม
เร็วเนาะนะอ๋อ
ครับ
ยี่สิบ
ใช่
เพราะเรา
เอ่อ
ใช่
ไม่รู้จักกันเลยตอนนั้น
ท่าน ท่านสทมีอะไรจะฝากกับชาวบ้านบ้างว่าเป็นยังไงครับ
ใช่ ใช่ไหมแนะนำชาวบ้าน ได้ไหม
ใช้
อีเขียว
เขียวนาโนเนี่ยดีค่ะ
ดีนะครับประหยัดด้วย
เออดีจริงเนาะ
แต่ทำมันมาสามสิบกว่าปีก็ไม่เห็นหัวดกอย่างนี้เลย
เออ
อ่า
อ้าวเป็นเรื่องจริง
เออ
อันนี้ผู้ใช้
ค่ะเป็นเรื่องจริง
ตอนนี้ป้าตอนนี้เขาบอกว่าไงนะ
พูดเองนะ
คุณเฉียวปวดนี้
อืม
อ่าหนึ่งสองสาม
ตอนแรกแรก
คุณเฉียวปวดนี้
คุณเขียวปวดนี่
นี่อ่า
เออนะครับมีอะไรจะพูดให้
นะคะนี่นะประธานก่อนก่อนที่งวดที่แล้วมานะสทเต้เราบอกว่าก็เห็นเป็นคนที่นี่นะคะ แล้วก็พี่น้องประชาชนก็ต้องการสทแนะนำสิ่งดีๆนะงวดที่แล้วยังต้องรอดูผลงานก่อนนะตอนนี้
เอ
ไม่
มั่นใจ
อ
กล้าค่ะ
แล้วนะมั่นใจแล้วนะที่
อ่า
ค่ะ
ตอนนี้เราไปช่วยเหลือเกษตรกรเนาะสทเต้เนาะ
จะแนะนำสิ่งดีๆให้ชาวบ้านเนาะ
ค่ะ
จ้าใช่ไหม
ก็ได้ ลืมตาอ้าปากได้
ใช่เป็นผลของประชาชนด้วย
ต่อให้ ต่อให้ไล่ไล่มัน
ถูกลง
ถูกลงก็ไม่เราไม่กลัวเพราะอะไรเปล่าเพราะว่าเราไม่มี
ไม่เก่งไม่
เมื่อก่อนก็
ต้นทุนเรื่องเรื่องค่าขนส่งไม่กลัว
เมื่อก่อนกล้วย
อ่า
มันถึงถึงขวบเขายังกล้าถอด
อ่าใช่อันนี้มันกี่เดือนนะครับ
หกเดือนค่ะ
หกเดือนนะครับนี่มันหกเดือนเดี๋ยวนี้ปีหนึ่งปลูกได้สองรอบแล้ว
หกเดือนออกแล้วเห็นไหม ลงได้สองปีนึงลงสองรอบ
ค่ะ
นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับอ่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยว
สุดยอดเลยอ่าแล้วแล้วตอนนี้มีคนแอบอ้างว่าไงลุง
เขียนก็ มีคนแอบอ้างว่าเม็ดสีเขียวเหมือนกันแต่ไม่มีสกรีนครับ
อืม อ่า
ครับอ่า
มาขายเม็ดละร้อยเม็ดละ
น่ะ
ห้าสิบบาทนะไม่ใช่ของจริง
เขาบอก เขาบอกว่า
ครับไม่ใช่ของ
จ้า
เขาบอกว่าเขามาแอบอ้างแบบนี้เขาบอกว่าสมจิตนี่แหละ
จริงครับ
อ่าเป็นป้าสมจิตอีกใช่ไหม
อันของปลอมก็มีแต่สมจิตนี่แหละ
อ่า
เอ
เขาจะแอบอ้างอย่างนั้น
อ อ่า
ใช่ไหมเออเห็นไหม
อ๋อนะครับ
ครับ
ทีนี้มาเมย์มีข้อนิดนึงพอดีว่าตอนนี้ช่วงนี้มันหน้าร้อน แล้วก็ฝนตกบ้างอากาศเย็นบ้างแคปซูลเราจะมีปัญหานิดหน่อยตรงที่ว่าของเรามันทำจากพืชผักนะคะ
จะลาย
การดูแลรักษาใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะพี่นะเพราะบางคนบอกว่าไม่ไม่แนะนำไม่บอกบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ มันละลายเลยเลย
ทางเราไม่ไม่ได้ทำจากพลาสติกนะคะมันอาจจะมีนิ่มบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เนี่ย ค่ะ
จะได้ดูแลกันให้ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ครับ
เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ
หรือเอาแป้งเด็กแคร์แป้งเด็กแคร์
เออตัวแคปซูลเราเนาะ แป้งเดแคร์ใส่อีกทีนึงก็ได้ช่วยกันชื้นใส่ตู้เย็นไว้ได้
โอเค
ถ้าดูรายการนี้นะครับบอกได้เลยว่าสุดยอดมากเลยครับประหยัดทั้ง
อือหือ
เงินแล้วก็ได้เพิ่มผลผลิตให้ด้วยนี่มันหกเดือนเก็บแล้วนะครับ
โน่นโอ้โหหัวโต
นี่โอ้เนี่ย
หัวขาด
ดก
โอ้
หัวขาด
นับได้เลยนี่ยี่สิบ
เนี่ยเนี่ย
ขาดเนี่ย
เนี่ย
ยี่สิบกว่านะเนี่ย
นี่มันขาดนะเนี่ยนี่ถ้าไม่ขาดหัวจะยาวขนาดนี้เนี่ย
ขาดด้วยนะ
หัวยาวเนี่ยมันขาดเนี่ย อืมดีมากเลยครับดีมากเลย
ขาดเพราะว่าเออหัวหัวมันไอ้
เพราะว่ามันดูไม่ค่อยใหญ่เลยเนาะ
ขนานกันเลยไง
ไม่เป็นไรขอให้แป้งเยอะ
นี่ก็เอาไม่เม็ดเลยเนี่ย
นะ โอเคครับวันนี้รายการเกษตรกรห้าห้าก็กลับลาเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมีการถ่ายใหม่อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แคปซูลซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
ซุปเปอร์กรีนเขียวนาโนเยี่ยม
โปรดระวังของลอกเลียนแบบ ของแท้ต้องแคปซูลสีเขียวเท่านั้น